นี่คือประตูทางเข้า World Peace Valley เขาใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจอกหมู่ 6 ตำบลโป่งตะลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งจากอธิบดี DSI พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
ทำกันอยู่แล้วเจ้าที่อย่าไป
สอบถามกรณีที่มีผู้แจ้งเบาะแสให้
เข้มงวด
DSI เข้าไปตรวจสอบการก่อสร้าง World Peace Valley สาขาวัดพระธรรมกายที่อาจมีการรุกล้ำที่ดินรัฐในพื้นที่อำเภอปากช่องเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่
กันแหละผมก็ได้รับ จากพวกเราจากพี่น้องส่งมา ก็รับแล้วก็เขียนในทางลบบ้างอะไรบ้าง แต่เราก็ผมเองเป็นเจ้าที่ผมก็ไม่อยากจะไป ชี้นำก็ให้ทิบดีก็บอกกล่าวทิบดีเขา ได้รับหรือยังผมได้รับแล้ว ก็เกี่ยวข้องอะไรก็ทำไปตามนั้นคือเขาทำกันอยู่แล้วเจ้าที่อย่าไป เข้มงวดเขาเหมือนเนี่ยท่านทิบดีเขาคิดทำเองกฎหมายเรื่องค่าเช่าเราไม่ต้องไป คือหน้าที่ไปขอให้ทำหน้าที่บ้านเมืองเจริญ เชื่อคุณมาถามผมเงี้ยแล้วผมบอกว่าเร่งรัดเต็มที่เขาบอกเลือกปฏิบัติเนี่ยกำลังว่ากันอยู่ทุกวัน ผมยืนยันแล้วผมไม่เคยไปสั่งอะไรเลยทำไปให้เรียบร้อย
นิคมสร้างตนเองลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาได้รับหนังสือจากกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2559 ให้ตรวจสอบการให้เอกสารสิทธิ์ในพิกัดที่ดินที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติธรรม World Peace Valley เขาใหญ่ เราได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบในวันนั้นว่าที่ตั้ง World Peace Valley เขาใหญ่ออกเกินแผนที่นิคมท้ายพระราชกฤษฎีกาจากหลักฐานพบว่าเป็นการนำเอารายงานการประชุมของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในอดีตมาจัดสรรที่ดินนิคมสร้างตนเอง พื้นที่นี้น่าจะมีไม่น้อยกว่า 6,000 ไร่ขณะนี้ก่อสร้างอาคารสูงเกิน 12 เมตรซึ่งเป็นข้อห้ามตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่จะไล่ย้อนตรวจสอบว่าผู้ครอบครองที่ดินเป็นสมาชิกของนิคมหรือไม่หรือได้มาจากการซื้อที่ดินที่อยู่ในนิคมโดยไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เนื่องจากสิทธิ์ในที่ดินในเขตนิคมเป็นสิทธิเฉพาะตัวดังนั้นจึงทำให้ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินที่อยู่ในเขตนิคม ไม่สามารถนำนค.3 ซึ่งมีชื่อเจ้าของเดิมไปขอออกโฉนดที่ดินได้ต้องให้ผู้มีชื่อในนค.3 นำนค.3 ไปขอออกโฉนดที่ดิน กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ สรารัตน์ รัตนสุวรรณ เนชั่นทีวี รายงาน